อลำมันรวย
เออ
เงินคำแก้วไหลมากคือน้ำแก
อือฮึ
งใจเหี่ยแต่เหี่ยงมันเต็มมึงตึงขึ้นน้ำเม็ดทะเล
ไปแต่ซื้อหมากซื้อพลู
สาธุ
ครับ
สาธุ
เงินได้ทิปเมื่อคืนนี่ล่ะได้อั่น
วันพานที่คนจะ อยู่น้ำตาให้แม่ ใจแม่คนเก็บหนัก ลูกงานสัวของที่ลืมดูแล ให้ตัวปันนะ ที่คนเดิมที่เป็นคนดี ได้เลยแม่
บ่ใครรอร้องในบ่น้องหั่น
ที่ตั้งเยอะที่ผูกปันนะที่บ่อยแม่
บ่ใครรอ
เสียใจ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมเพิ่งนอนหัวตะตื่น นอนหัวตะตื่นครับพี่น้องเมื่อคืน เลิกจากงานไลฟ์สด กลับมาฮอดบ้านก็ ตีสี่ แต่สิได้นอนก็ตีสี่
แกงไก่สองสวยจ้ะ
ตื่นขึ้นมาเห็นผู้เฒ่าเพิ่นนั่งกินข้าว มาเบิ่งครับว่าเพิ่นได้หยังกิน โอ้ได้หยังกินคือเป็นตาแซ่บแท้ใหญ่
มา
คน
ฮะ
คนครับ ตัวครับตัวผัก
ป่นอิหยัง ป่นปลา
คนปลาคนปลาดุก
ปลาดุกบ่
คนแม่หนูให้ดิ
ฮะ
ไม่ได้ปักแตง
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
คนหนูแม่
คนแม่หนูให้
เขากินไหมแม่
โอ้โดนๆเทื่อมากินข้าวนำกัน ย่ากับใหญ่ แม่ใหญ่กับย่า แม่ใหญ่นี่ก็คือแม่ของ
กิน
แม่นะครับย่าก็คือแม่ของพ่อนะครับ มา กินข้าวนะครับ ส่วนอัน ร้านค้าน้อยๆนั่นก็เป็นร้านของน้องสาวเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เป็นร้านลูกชิ้นทอด น้ำแข็งใสนะครับ เพิ่งเปิด
ไปสิไปจ้ะ
คน
ทำไม่ได้ทำไม
แกนคุณไข่นุ้ยสวัสดีก่อนลูก
เอาเด้อ
สวัสดีครับ
คน
กินข้าวไป ฮะ
กินแล้ว
กินข้าวไป
กินแล้วครับ
กินกับหยัง
หมดแล้ว
ยายหมู
ไก่ครับก็
มากินข้าว
เอ้ยยายมากินข้าวแม่
ปลาดุก
มากินข้าวนี่เพิ่นกำลังกินนี่ ได้หยังได้ฮ้อหยังมานั่น
ขอขนมครับ
ขนม ได้ขนมเพิ่งย่างไก่ว่ะ
กินข้าว
กับบุหรี่ ขนมกับบุหรี่
มากินข้าวมากินข้าวนี่
ขนมกับบุหรี่
คน ครับมา ด้วย
เอารีวิวร้านค้า เปิดใหม่ ลูกชิ้นทอดกับน้ำแข็งใสเอาคือว่ามีไก่ย่าง
มื้อแลง
ไก่ย่างมื้อแลง
พยายามมื้อแลง
ช่วงจักโมงย่างบัดนี้ ช่วง5 โมงแลง ย่างโครงไก่นะครับพี่น้อง แล้วก็ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอดแล้วก็น้ำแข็งใส ดีก็อยู่ซื่อดีกว่า
ไปเอาสียังไป
บ่มีงานนะครับพี่น้อง อันนี้ลูกค้าบ่นี่ ป้าดลูกค้าแหม <coughs> ลูกค้ามาซื้อหยังนี่ซื้อน้ำแข็งใสหรือลูกชิ้นทอด
ไป
น้ำแข็งใสจ้ะ
น้ำแข็งใส <laughs> ช่วงภาวะ โควิด ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็ ยากแหน่ช่วงนั้นนะครับ ช่วงนั้นโควิดมาระบาดโรงงานก็ถูกปิด กลับมาอยู่บ้าน กลับมาหาเงินอยู่บ้านพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน เพิ่งได้เปิดร้านได้จักมื้อแล้วนี่ พออาทิตย์ไป ประมาณอาทิตย์นี่แหละเนาะ เพิ่งเปิดนะครับพี่น้องลูกค้าก็ทันได้รู้จักปานใดเปิดอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละครับหน้าบ้าน เปิดอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นย่างโครงไก่ยามมื้อแลงพู้นล่ะช่วง ยามมื้อเช้าย่างบ่นี่ ย่างแต่ยามมื้อแลง ย่างแต่ยามมื้อแลงเพราะว่า ช่วงเช้ามัน ตื่นสายว่าติ <laughs> ช่วงยามมื้อแลงช่วงคนหาแนวอยู่แนวกินแลงนะครับพี่น้องนะครับ น้ำแข็งใสเดี๋ยวขอมึงหน้าตาน้ำแข็งใสนั้นเป็นจั่งใด น้ำแข็งใส
แต่แซ่บ
นี่นะครับพี่น้องแซ่บบ่ซื้อมากินดูบ่
มากินดู
มากินดู
ซุมื้อ
แก้วละ10 บาทนะครับ ผู้ลูกค้าก็ผู้งามผู้งามด้วยลูกค้าก็ได้
เดี๋ยวนี้ปลูกหยัง
แม่ เอ้ามากินข้าวนำเพิ่น
อิ่มแล้ว
เห็นอยู่แล้ว
เขา
อันคือบ่ปูดีๆนะสาดแหม
อยู่จังซี่ล่ะ
ฮะ
มันขับมันขับ มันอัง
มันอ่างบ่
มันอัง อยู่ซ้ำนี่ล่ะสักก่อน
โอ้ป่นก็ป่นคักป่นแหน่ก็มีแต่ป่นอันเดียวขอรอเนาะป่น <laughs>
โอ้ยผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้ กินได้ตั้งแต่ว่าบ่เผ็ดดอก
นั่นล่ะกินแนวมันกินได้ล่ะกินปลาส่วนมากก็กินแต่ปลานี่ล่ะ
กินยังสิล่ะ ปลา
กินป่น
ป่นปลามาเร็วละ
กินป่นบ่ลูก
นี่เขากินเขาจำเด้อ แซ่บแซ่บ
ล้างมือไป ถ้าได้ล้างไปล้างเลย
ไหลหมาไปล่างนะลูก
กับป่น ช่วงนี้ก็มีแต่ปลาแหล้วเนาะ
เออ เขา
ปลาก็ไคอยู่ดอก พอได้กินอยู่ปลาก็เลี้ยงเอาปลาดุก
เลี้ยง
ปลาดุกเลี้ยงเอาไปเลี้ยงพอได้กินครับพี่น้องเลี้ยงใส่บ่อน้อยๆ
พ่อคน ที่คนไม่แกง
ก็มีแต่ซื้อหลายก็ แพงนะครับ
เออแล้วมันน้ำเกลือ แบบนี้น้ำเกลือมันกินเนี่ย
อืม
มันก็ตักเอาด้วย ตักเอาตัวนี้ไปได้ก็ได้
บัดนี้เอา
อ่ะ
บ่เคยรอบ่กินติ
ไข่นุ่ยบ่กินบ่ลูก
มันไม่กินหรอก
ว่า
เออ มัน ไปน้ำบ่ลงเอาบ่ได้
อืมแซ่บบ่
เดี๋ยวแต่ตัวมันใหญ่
แซ่บบ่ครับ คำใหญ่ๆใหญ่ๆไว้ เดี๋ยวจักหน่อยพ่อพาออกไปเบิ่งควายบัดนี้
ว่ากิน
ปู่ไป อั่นไปเข้าร่มไว้อั่น
ไอ้เหลืองเนี่ยย่าง มันได้ย่างไหมมันบ่อึดแต่บ่งลำบ่
หลังตรงหน้าเขา
มันก็เป็นทุ่งนาเป็นคันแทนานะหญ้ามันก็พอได้เล็ม
โอ้
นาลูกเขา
อืม ใช่ครับเกี่ยวหลายมันก็บ่ไหว
<chuckles>
มึงน่ะที่ไปเศร้า
ช่วงนี้หญ้ามันหญ้ามันแห้งมันหน้าแล้งมันหญ้ามันแห้งมันนั่น
จนว่า ไป ไปได้ตีห้า
ครับ
5 โมงยังมา <laughs> ไปหาหญ้านะ
จ้ำลูกคำใหญ่ๆเอาผักม่วนใส่ผัก กินผักหลายๆมีประโยชน์
เอา
ลาวใส่บักถั่วน่ะ
กินเลย อืม อืม นั่น นั่น
โอ้
อืม กินเป็น มันกินเป็นมันก็เป็นคนเขาอยู่ได้บอกกัน
<chuckles> กินเป็น
พูดนะ ไอ้ไม่ได้ป้อนได้นั่น
แขว
ใครเหรอ
นั่น
ไข่นุ่ยบ่ไข่นุ่ยคือให้ป้อนว่ะ
ไอ้รอ มันกินบ่เป็น
โอ้ไข่นุ่ยมันนั่น
ใครนู่นไม่ได้ป้อน
บ่ไข่นุ่ยมันอยู่กรุงเทพมันกินตั้งแต่ข้าวเจ้า
แม่มันเคยป้อน เออ
หลาย
มันสดบ่เป็น
กินนั่น ข้าวเหนียวบ่ค่อยเป็น แม่นบ่ใช่ไหมไข่นุ้ย <chuckles>
<laughs> ตายเบิ่งนะเบิ่ง
ฮะ
มันนั่งขึ้นนั่งบก เออจำว่าคุยเออคุยเอา
โอ้
คุยเลยคุยเลย
กินเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ แก่นคูนน้อยกินเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
อืม มันกินข้าวเป็นมันอ้วนจ้ะ แห้ง
ตอนนี้ตกมาปีนี้จักขวบแล้วย่า อายุ
กู
ครับ
ก็สิ79ตัว
79แล้วบ่ เอ้าคือเพิ่มขึ้นซุเดือนซุเดือน
79ปีใหม่
<laughs>
ก็ปีใหม่เลย
โอ้โอ้ปีใหม่ โอ้ว่าหั้นปี78เนาะ ว่าหั้นนี่78โอ้ปีใหม่เนาะบัดนี้ปีใหม่ อั่นจำเดือนเกิดบ่ได้นับเป็นปีใหม่เอาเลยแม่นบ่
กูเกิด เดือน 7 วันเสาร์
เดือน 7 อ๋อ แน่แสดงว่าเดือน7พู้นตั่วจั่งสิครบ79เต็ม
อืม นั่นบ่
อิ่ม
อิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มแล้วบ่79เต็มไอ้78ย่าง79แม่ใหญ่เด้อหั้น
ไง71
71แล้วบ่
อ่า
ป๊าดได้เงินเดือนเท่าใดหั้น
71อันเงินเดือน700
700ของย่าเด้700คือกัน
กันบ่ถึง8แล้วบ่ได้ดอก8จังได้8
8จั่งได้800แม่นบ่
80จังได้8โอ้ยอะไรนะ
เอ้า
หัวกูล่ะ
<laughs> เปิดเอาฟ้าวตักเร็วๆฟ้าวตัก
ปากเหี้ยจะยาวไว้ล่ะ
มันเหี่ยใส่ย่าเฒ่าแล้วนั่น
อาบน้ำให้กูพร้อม
<laughs>
จังเย็น
ถ้า90ก็ได้90เออได้900คันถึง100ก็ได้1,000
เพิ่นเขาอ้างกันได้80
ปา
80หยัง
ด
ได้800
อ้างได้
อ้างล้าน
แล้วบางเล่าคือบ่
อ่างลั่น
เนาะ เพิ่นแล้วบางเล่าก็ยังบ่ทันเฒ่า
ครับ
ไปไหนพ่อจะพาไปหน้า
นี่นะจักหน่อยล่ะพ่อไปหาควาย
ไปนำ
ไปบ่
เคยไปส่งบ่
ไปอะ
ไปบ่
ไปครับ ไปเบิ่งว่าควายมันมีบ่
ไป หือ
ไปเบิ่งว่าควายมันมีบ่แม่หนูถาม
ก็มีนั่นตั่ว
แม่หนูถาม
ฮะ
แม่หนูถามว่ามีขอควายบ่อยู่หนุน
อ๋อ เดี๋ยวอั่นลุงสิพาไปเบิ่ง เอาว่าสิให้ผู้ละ500ไว้ท่าใช้
เออลำลำรวย
เออ
เงินคำแก้วไหลมาคือน้ำแก
<laughs>
งใจเหี่ยแต่เหี่ยงให้มันเต็มมึงตึงขึ้นน้ำเม็ดทะเล
ไว้แต่ซื้อหมากซื้อพลู
สาธุ
ครับ
สาธุ
เงินได้ทิปเมื่อคืนนี่ล่ะได้อั่นพี่น้องเพิ่นให้มาลัยน้ำใจมา
เจ้า
ก็ ช่วงนี้ก็ภาระก็หลายอยู่ช่วงนี้รายจ่ายก็หลาย
เงินแสน ไหลเข้าถุงเด้อเงินแสนไหลเข้าบ้านเงินล้านนั่งเข้าถุงเจ้า
ครับ
เจ็ดบ่ละใส่เอ้ยสาธ
สาธุ
ุ
<laughs>
ลูกหลานหลานเดี๋ยวมันมาหา
อีแม่เดี๋ยวจั่งเอา ยายใจเดี๋ยวจั่งเอา
จังเอา ใจ เอาที่หลังก็ได้ดอกเพิ่นสิเอาก้อนใหญ่
ที่หลังดังกว่า
ที่หลังดังกว่า
พู้น กินบ่ลูกชิ้น กินข้าวแล้ว
มากินครับ
อิ่มข้าวแล้ว
เนี่ย
ครับ
วูรถแกน้ำโคก รถแกน้ำโคก
ก็ให้ใช้อยู่เรื่อยอยู่ดอก ก็ให้ใช้อยู่เรื่อยๆ
เออก็บ่ได้ว่าดอกสาธุ
ครับ
ขอให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองไปหน้าเด้อลูกเอ้ย
น้ำส้มรสเขียว
ฮอดปีใหม่แล้วก็โชคโชคลาภลาภโชคมี
โควิดก็ลดไปแล้วเศร้าละบัด
นี่ล่ะมันยากนำโควิดนี่ล่ะ
แต่โชคแต่ลาภเด้
ตอนนี้ก็อิหยังก็
อ สาธุ
ยาก ไปไสมาไสเฮ็ดหยัง
เพิ่นดึงใส่ให้เพิ่นดึงใส่งาน
ก็ยากนำโควิด
สาธุ
ก็ไคแหน่มื้อคืนนี่ล่ะก็ไปไลฟ์สดกลุ่มปิดนำ
เพิ่น
บอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ยดีแล้ว
เพิ่นก็มี FC เพิ่นเข้ามาให้ มาลัยให้ทิป เพิ่นก็
เฮาก็เพิ่นก็คอยดึง
ให้ ครับ เพิ่นเมตตาเพิ่นก็เอาให้
เพิ่นก็คอยดึงไปหาหม้อง พุ่นแหมหม้องใหญ่ๆพุ่นละ ผู้ก็ได้
มันขันบ่ค่าโควิดมันบ่ได้เศร้าหรอกเกิดจักเที่ย
เออสลับงาน
มันแต่งานกับงาน
อืด
เวลาไปซ้อมเพลงให้มันเก่งเก่งเข้าใจบ่เพลงที่บอกพ่อบอกให้ร้องร้องไป
ร้องเพลง ล่ะ
ร้องกันน่ะ
หัดพ่อบอกให้หัดร้องร้องไป
คันกอดอยู่มันไปร้องใช่ไหม
โดดดีดงเอาโดดดีดงให้ฟังกันเอาสัญญาน้ำตาไอ้นั่นก็ได้เอาสัญญาน้ำตาแม่ก็ได้เอา
ร้องก็ได้เงินเด้
มืออื่นละดอก
หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนนี่
หันหน้าให้พ่อเอาร้องกันน่ะเอาไปไงเบิ่งดอก
หันหน้า คือจั่งบาปเอา
จังบาปที่สร้างสุขจ้า
ร้อง
เอามา น้ำใจ ยังไม่แน่น้องน้ำตาย ที่ลูกชายก่อนนี้ ยังน้ำอยู่บ่เว้น ให้บ่เป็น สักเดียว
บ่มันท่องๆได้ไหม
เห็นลูกละวานทันที
รอมันจังแจ้ง
เห็นลูกแม่ตี บ่เข้าท่า
แห้งๆ
เห็นลูกผู้ชายแต่ เห็นให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้จ้านี้กันมา ก็เอาน้ำตาไหลตีให้แม่
เออนั่นละ
ดังๆ
บากวันพานที่คนซะ หยุดน้ำตาให้แม่ ใจแม่คนเก็บหนัก ลูกงานสัวของที่ลืมดูแล ให้ตัวปันนะที่คนเดิมที่เป็นคนดี
บ่เคยร้องได้บ่เนาะ
เลยแม่ ที่ตั้งเยียที่ผูกปันเลยที่บ่อยแม่
บ่เคยร้อง
เสีย ใจ
ขอสัญญา
อย่าทำน้ำตาแม่ ต่อไปนี้ลูกสิตั้งใจ เสียต่อเป็นคนดี
นั่นล่ะ จำไว้เฮ็ดให้มันได้คือเพลงเข้าใจบ่
ไปร้องโรงเรียนเขาก็ให้เงินนะ
โอ้ยเกี่ย
ไปยังไงที่ สอนใส่บัน
ตอนนั้นก็ได้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมที่เขามากดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับเอาลูกบ๊ายบายก่อนเร็วๆอ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับอ่ะบอกลาว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อ่ะบอกลาว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ <laughs>